โอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย ฮะมาได้ก็ต้องได้พี่น้อง มามามาพี่น้องมา อือหือ สวัสดีครับมิตรหมอแฟนแฟนผู้ติดตาม เอฟ ซี สู้หมองสุบอนครับ เอาแล้วนี่ครับพาพี่พาน้องครับเอื้อยอย่าไอสู้ขุสุคนครับพามากินหอยเชลล์เด้อพี่น้องเอ้ยหอยเชลล์ใหญ่ๆตัวใหญ่ๆตัวงามๆตัวขาวๆตัวอวบเด้อพี่น้องตัวบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ สำฟ้ามือพี่น้องเอาแท้กันร่องเบิ่งพี่น้อง หน่วยใหญ่จังซี่แม่น้องไผไปสดน้ำคือคักปานหยังเนาะพี่น้องเนาะพอบหอยแมงภู่เด้อพี่น้องหอยแมงภู่ หอยแมงภู่ยังบ่เพิ่นเอิ้น หอยแมงภู่เนื้อแน่นๆครับพี่น้องหอยใหญ่ขาวๆอวบๆครับ มาเด้อครับแฟนครับสู่หมองสู่บอนครับสู่แก่สู่หิมสู่ศอกสู่ซอยครับพี่น้องมื้อนี้ พอน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มรสเด็ดเด้อพี่น้องนี่เฮ็ดเองครับมื้อนี้น้ำจิ้ม ฮะ มันเนียนแม่มันสินว่ากินกับโชยุลองเบิ่งได้ป่ะยังบูยุยุจีพี่น้องเอ้ยฮะลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยฮะมันแซ่บ เทใส่เบิ่งพี่น้อง เท เม่นกินบูดๆจังซี่บ่พี่น้องเฮากินจังไดบุ บ่เคยกินจักเที่ยเด้โชยุเชเยะอิหยังเพิ่นบ่ นี่ตั้งไว้นี่ล่ะพี่น้อง มาครับมามาลองเบิ่งครับ หอยเชลล์หอยใหญ่ๆครับพี่น้องนี่โอ้ยสำฟ้ามือเพิ่นเปิดเลยไปเลยพี่น้องเอ้าสิได้กินบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ผมบึ้มเลย ให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง อันนี้น้ำจิ้มครับมามาพี่น้องมาลองเบิ่งครับ นี่ โอ้ย หอมน้ำจิ้มครับ มาปือก็บ่เคยกินจักเที่ยเด้อพี่น้องแต่พัดเกิดมานี่หอยเชลล์หอยเชลล์ปานนั้นเห็นแต่อยู่เทิงปั๊มน้ำมันนั่นล่ะเหลียวหุ้ย เอามันคือกันในตัวนี้ซั่นดอก นี่พี่น้อง อ่ะใส่ ซี่หอมซี่หน่อยครับพี่น้อง ลองเบิ่งลองเบิ่ง นี่ผู้เคยกินก็สิว่า โอ้ยเจ้าคือกินทุกกินยากเทียบสิว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวปุ้ยบ่เคยกินจักเที่ยเด้อพี่น้องเอ้ยมาลองเบิ่งครับเที่ยแรกแห้งมันครับพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย หอยเชลล์พร้อมผักชีใส่พร้อมพี่น้องแม่ม หัวใหญ่คำใหญ่เองบัดนี้สิกินได้บ่เนาะพี่น้องลมปากบ่เนาะบัดนี้ลุ้นช่วยกันเด้อพี่น้องเด้อ ฮะมาได้ก็ต้องได้พี่น้อง อื้อหือ โอ้ หวานครับหวาน จำนำเลยพี่น้อง อืม หวานพี่น้องหวาน ปลาตัว ตัวหนึ่งแซลมอนมีสามสี่หัวจังเลยพี่น้องเอ้ย อืมบักตัวใส่ด้วยพี่น้องอุบอวบขาวๆ ขออำเทวดาสำนองว่าศีลวาตัว มาแข่ง อืม หาหน่วยเลยพี่น้องหอยเกี้ยว แซ่บแซ่บ อันนี้ก็เป็นธรรมดาเด้อพี่น้อง หัวใหญ่คือกัน เอา จำนำนี่ละพี่น้อง อืม อันนี้แม่สินอย่างเลยพี่น้อง อ่ะลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่งโอ้ยนี่มันบ่ลมพี่น้องเอ้ยพี่น้องก็ลุ้นซอยอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย คำบ่หัน แม่บัดนี้มันไข่มันหยังมันพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เหี้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ลุ้นกันอีกพี่น้องสิล้มบ่ล้มรอบนี้พี่น้อง บ่ล้มเจ้าก็ซักคืนกันได้ตัวที่ยางยามสิว่าเด้อพี่น้องเนาะ โอ้จังพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ก็อย่าว่าพูดมาพี่เถอะพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา อุ้ยหย่อยยำยางเลยบาดนี้ มา อันนี้มาเด้อพี่น้อง อืม เอา อืมมามาที่เราพี่น้องเลย อืม อันโชว์อยู่ท่านในรอบเลยพี่น้อง โอ้ยครับ อืม ตัวที่สามครับ โอ้ เอา ลองเบิ่งอีกพี่น้อง รุ่นซอยอีกพี่น้อง มาพี่น้องมามารุ่นซอยอีกเด้อพี่น้อง อื้อหือ อืม เอาจักก่อน <coughs> พักครับ กินได้พี่น้องเนี่ย อืม เสครับบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง ย้อนมาละ อืม ว่าสิสวยเลยก็บ่คือพี่น้องจับแก้วหน่อยกัน อืม นัวๆพี่น้องนัว ฮะเรามากันอันนี้ อืม แก้วได้พี่น้องครับเนี่ย เอาเราเบิ่งโชยุกันนะพี่น้องบ้าน เทหาดเลยครับ เทหาดเลย อืม มาพี่น้องมาเนี่ยรุ่นสายกันครับลมมันบ่ลมตัวนี้ อื้อหือ แซ่บคนละรสชาติครับใช้โชยุ บ่ จังพี่น้อง ใส่แก้วได้พี่น้องครับแบบ อืม อ๋อ เนื้อแน่นๆครับพี่น้อง หาหน่วยนี่มันธรรมดาครับ เนื้อแน่นแบบว่า ยำเนี่ย มันจะเป็นแบบอิ่มๆคือเรากิน ข้าวแหล้วครับพี่น้อง เนื้อมัน อืม หลงพี่น้องบักทั่วว่าแม่นหอย <laughs> กินน้ำจิ้มให้พี่น้องเบิ่งอย่างเดียว ตัวสุดท้ายเด้อพี่น้องเอ้ย ฮะ ยามซ้อนก็หลายก็หลายอันยามบ่มีก็บ่มีพี่น้องเอ้ยซ้อนมีแต่เปรียบบักหอยสดเอาซะแม่น้องไผจ้ะ อ๋อ โอ้ตัวใหญ่คักกว่าหมู่เลยตัวนี้พี่น้องเอ้ย ลุ้นใส่กันอีกพี่น้อง มามามาพี่น้องมา อื้อหือ อืม ผมแห้งบ่เลยพี่น้องมันจะออกปองเขา โอ้ นั่นนะ แซ่บครับ คำลงคำลงเลยพี่น้องข้าวเดียว โอ้หาหน่วยพี่น้อง ต้องหัวไงครับหัวเต็มเต็ม <coughs> เห็นแต่อยู่ปั๊มน้ำมันนะพี่น้องเฮ็ดเพอเวอร์ <laughs> ก่อนที่เขาเติมน้ำมัน อืม หอยแมลงภู่กับตัวใหญ่เด้อพี่น้อง โอ้ให้แม่นจักเจ็ดแปดหน่วยพี่น้องได้คานออกแซ่บอิ่ม ทำเหนือพ่อแห้งพี่น้องเอ้ย สมคำลำลือเลยพี่น้อง หอยเชลล์หอยเชลล์ อืมเสียดายเจ้า ใช้เวลาบดจักหน่อยพี่น้อง โอ้ <coughs> ก้มลงตื่นขีบคุยกับของพี่น้อง <laughs> ตูนหมอกอกอยู่แซ่บพี่น้องแซ่บ ขนาดหาหน่วยก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องแต่ว่าเจ็ดแปดหน่วยที่ยังได้เอาเนาะแต่หน่วยใหญ่เปลือเปลือเลยซ้ำฟ้ามือพี่น้อง <laughs> ผู้ฟ้ามือน้อยดอกว่าแม่นฟ้ามือน้องไผสิหล่นจากจอกล้องพุ่นล่ะ <laughs> จังได๋ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีกรอบนึงครับพี่น้องที่ติดตามติดชมครับบ่าวปุ้ยจุผักจุผักครับมื้อนี้ตอนเสียงแรงครับพาพี่พาน้องครับมากินหอยเชลล์หอยเชลล์พี่น้อง <laughs> แซ่บๆหาหน่วย พร้อมหอยแมงภู่ครับพี่น้องหน่วยใหญ่ๆครับพี่น้องหอยเชลล์เด้อ เอาหอยพี่ให้น้องมึงดอกครับยังแต่เปียก เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่น้องซ้ำฟ้ามือเลย <laughs> อ่ะเอาละมื้อนี้ครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้กันคลิปหน้าครับพบกันใหม่ครับโชคดีมีความสุข โอ้อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนพี่น้องร่ำรวยสุขสุขคนครับผมบ่าวปุ้ยก้าววัดสวัสดีครับ คิวคิว